เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha อย่างที่เกริ่นกันในช่วงของไฮไลท์รายการนะคะ นั่นคือกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ทางด้าน sport marketing ซึ่งบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ และก็ได้รับความนิยมกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก นั่นคือยามาฮ่าหนุนบุรีรัมย์มาราธอนต่อเนื่องปีที่ 8 ไนท์รันเดียวระดับโลก มาตรฐาน Gold Label ทั้งนี้คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร คุณบัวทิพย์จันดำรงกุล รองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายวางแผนการค้าและการตลาด คุณพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายขายบริการและอะไหล่พร้อมผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด อีกทั้งคุณเนวินชิดชอบ ประธานบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัด ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ นายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย คุณโชติชนกชิดชอบ ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศ บริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และคุณชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมงานแถลงข่าวการจัดแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2024 โดยปีนี้บุรีรัมย์มาราธอนยกระดับมาตรฐานมาราธอนขึ้นเป็น Gold Label จาก World Athletics สมาพันธ์กีฬาโลก
5 4 3 2 1เชิญทุกท่านวางเหรียญไว้ กับแท่นนะครับ และนี่คือบุรีรัมย์มาราธอนมาตรฐานเหรียญทองของโลก และโกมาราธอนรายการแรกของโลกในรูปแบบ night run บุรีรัมย์มาราธอน Gold Label มาพร้อมด้วยตำนานนักวิ่งของเราครับสัญชัยนามเกตเจ้าของสถิติ Best of Thailand
สำหรับบุรีรัมย์มาราธอน 2024 จะจัดขึ้นในวันที่ 27 มกราคม 2567 นั่นคือปีหน้า และทั้งนี้บริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด ยังคงมุ่งมั่น และพร้อมสนับสนุนวงการกีฬาและพร้อมที่จะพัฒนากีฬาวิ่งอย่างต่อเนื่อง โดยงานแถลงข่าวของการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอน 2024 ในครั้งนี้นั้น จัดขึ้นที่สโมสรราชพฤกษ์ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมา
ในนามของไทย yamaha มอเตอร์นะครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นผู้สนับสนุนบุรีรัมย์มาราธอนมาตลอด แล้วก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับกับทางทีมการบุรีรัมย์มาราธอนที่ทุ่มเทในช่วงเวลา 7 ปีที่ผ่านมา จนทำให้ปัจจุบันนะครับได้รับ Gold Label จาก สมาพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาตินะครับ และที่เรา รู้สึกประทับใจมาตลอดคือความมุ่งมั่นนะฮะของท่านประธานคือคุณเนวินชิดชอบนะครับแล้วก็คุณตนัยสิรินะฮะที่กรรมการดำเนินการที่ทุ่มเทตลอด ระดมพลทุกภาคส่วนนะฮะที่มาสร้างความสนุกความประทับใจให้กับนักวิ่งตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมา และเห็นความคืบหน้าก้าวหน้าขึ้นจากระดับ silver นะจากบรอนซ์เป็น silver แล้วก็เป็น gold จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นอะไรที่เราน่าภาคภูมิใจมากว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถและเขาสามารถปักหมุดให้เป็นบนแผนที่โลกได้ว่าเป็นหนึ่งในอีกรายการหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับ สำหรับในปีที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็คงต้องติดตามกันนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับไปร่วมวิ่งกันที่บุรีรัมย์ในวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 นี้นะครับสำหรับผมในนาม yamaha นะครับเราก็จะระดมพลกันเช่นกัน แล้วก็ขออวยพรให้ทีมบุรีรัมย์นะครับ ประสบความสำเร็จในการจัดงานนะครับ สร้างความประทับใจสร้างความสุขให้กับผู้วิ่งและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ แล้วก็พบกันที่บุรีรัมย์นะครับ ผมอยากจะฝากไว้เลยว่าเหรียญนะครับ แล้วก็เสื้อแล้วประสบการณ์ที่บุรีรัมย์เนี่ยหาที่อื่นไม่ได้มีค่าจริงๆครับ พบกันที่บุรีรัมย์ครับ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน